สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ มาคลิปนี้มานั่งอยู่ริมห้วยนะคะ นั่งจม ตีโป่งงมหอยอยู่ริมห้วยกันพี่น้อง มามามา เบื่อแฮงเนาะไปทางไหนก็ไม่รู้มีอะไรกันตอนนี้ก็เลยมานั่ง จมอยู่ริมห้วยกันเราพักผ่อนพักผ่อนนะคะ รักตัวเองเป็นก็เย็นใจนะคะ จบที่ใจของเรา เพราะว่า อย่างที่รู้ๆหลายสิ่งหลายอย่างที่เราติดตามที่มันเป็นข่าวสาร ของสาวดอย สาวดอยจะพูดตลอดว่าขออยู่ในโหมดของตัวเองเนาะ รักด้วยเมตตานั้นมันก็คือเมตตาก็กรุณา มุทิตา สุดท้ายก็อุเบกขา เพราะว่าการรักด้วยเมตตา เราก็จะมี ความเมตตาความกรุณานั่นแหละเป็นฐาน แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะมีสิทธิ์ไปก้าวก่ายชีวิตของใครมากมายจนเกินไปนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปช่วยเหลืออะไรใครได้เสียทุกอย่าง เราไม่อาจที่จะไป ตัดเวรตัดกรรมของใครได้ กรรมของใครก็ของมัน เราอาจจะ มีข้อคิด คำแนะนำได้เท่าที่เราพอจะมีให้ได้ แต่ว่า ผู้รับเขาจะรับไปปฏิบัติหรือไม่ มันก็สุดแท้แต่บุญและกรรมของแต่ละคน เพราะว่าคนเรามันคิดไม่เหมือนกันนะคะ การที่ว่า เราจะไป ก้าวก่ายชีวิตคนอื่นจนเกินไป ถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีมันคือความปรารถนาดีของเรานี่แหละ แต่มันก็คือการก้าวก่ายมากเกินไป ต่อให้รักแค่ไหนเป็นห่วงแค่ไหน เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะ ไปช่วยตัดเวรตัดกรรมอะไรให้ใครได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อถึงที่สุดแล้วก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรมของแต่ละคน เราทำได้เพียงแค่ ช่วยชี้แนะแนะนำเท่าที่เราพอจะช่วยได้เท่านั้นเองเนาะ สำหรับสาวดอยก็คงจะมีให้อยู่ในโหมดนี้ไม่อาจที่จะว่า จะไป บอกไปอะไรมากมาย เพราะว่า มันจะกลายเป็นการไปก้าวก่ายชีวิตคนอื่นเขามากเกินไป ซึ่งมันก็ไม่ถูกต้อง อันนี้คือสำหรับสาวดอย สาวดอยบอกตัวเองนะคะ สาวดอยจึงไม่กล้าที่จะไปก้าวก่ายชีวิตของใครบางครั้งที่สาวดอยพูดอาจจะเป็นแค่คำแนะนำ เท่าที่สาวดอยพอจะคิดได้ ส่วนจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่ เพราะว่าชีวิตเรา เราคือผู้กำหนดชีวิตของใครเขา ใครๆเขาก็คือผู้กำหนด เขาจะเดินไปทางไหนชีวิตของเขา เขาต้องกำหนดด้วยตัวของเขาเองเป็นหลัก สำหรับคำแนะนำของผู้อื่น รับพิจารณาแล้วจะทำตามหรือไม่ อันนั้นก็สุดแท้แต่เขา เราก็ทำได้เพียง แนะนำเท่านั้นนะคะ เมื่อสุดมือสอยเราก็ต้องปล่อยผ่าน ปล่อยวาง รักตัวเองให้มาก อย่าไปคาดหวังกับอะไร เพราะคำว่าตลอดไปมันไม่มีอยู่จริงนะคะ ไม่มีอะไรตลอดไป ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ถาวร คนเรา การเวลาเปลี่ยน สถานการณ์เปลี่ยน ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปตามลมหายใจเข้าออกแต่ละขณะทั้งเขาทั้งเราไม่ใช่แต่เพียงเรานะคะ จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีหรือในทางที่ไม่ดีเป็นไปได้หมดทั้งนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเรากำลังจับตาดูมองอะไรสักอย่างอยู่ สำหรับสาวดอย สาวดอยขอแค่ดูขอแค่มองนะคะ ฟังแต่หูดูแต่ตาเป็นหลักอาจจะพูดคุยด้วยบ้าง ในบางครั้งบางที แต่ว่าถ้าพูดแล้วก็แล้วไป เพราะสาวดอยรู้อยู่แล้วว่าสาวดอยไม่อาจที่จะไป ตัดเวรตัดกรรมให้ใครได้ ใครๆก็มาตัดเวรตัดกรรมให้สาวดอยไม่ได้ สาวดอยไม่อาจที่จะไปช่วยใครได้ตลอดทุกอย่าง คนอื่นก็ไม่มีใครมาช่วยสาวดอยได้ตลอดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นไม่ว่าสาวดอยจะรับฟังรับชมหรืออะไรมาสาวดอยจะพิจารณาแล้วก็ วิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวของสาวดอยเองอีกทีว่าจะทำอย่างไร แล้วไม่ว่าสิ่งใดที่สาวดอยทำ ปฏิบัติใส่ตัวเอง ผลมันจะออกมาเป็นอย่างไร สาวดอยย่อมต้องเป็นผู้รับผลนั้นด้วยตัวของสาวดอยเอง และคนอื่นเขาก็เช่นกัน ไม่ว่าใครจะทำอะไรอย่างไร ทำอย่างไรผลก็ต้องเป็นผู้รับด้วยตัวของตัวเอง เราก็ไม่อาจที่จะ ไปรับผลให้กับใครเขาได้ เราอาจจะ เคยมีไหม เหมือนลูกๆหลานๆเราอะทั้งรักทั้งเป็นห่วง ทั้งรักทั้งเป็นห่วงนะ บอกก็แล้ว สอนก็แล้ว ตีก็แล้ว ด่าก็แล้ว แต่มันไม่ทำตาม เพราะอะไรคะ ก็ต้องมองในสัจธรรมว่ามันคือกรรมวิบากของเขา กรรมที่เขา จะต้องเจอ เขาก็เลยไม่ทำตาม แล้วที่สุดเขาก็ต้องเจอด้วยตัวของเขาเองในสิ่งใดๆก็แล้วแต่ เมื่อเขาเจอแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะรู้สึกรู้สำนึกแล้วก็ จะรู้แก้ไขด้วยตัวของเขาเอง ในบางสิ่งบางอย่าง ส่วนไอ้ตัวเรา ผู้ปรารถนาดี ผู้เป็นแม่ ถ้าสมมุติอย่างลูกนะ เราก็ทำได้แค่เพียงตักเตือน แนะนำเท่านั้นนะคะ ก็นี่แหละมันถึงเป็นเหตุที่ว่าเราไม่สามารถที่จะตัดเวรตัดกรรมให้ใครเขาได้ ทุกคนมีกรรมเป็นของตน บางครั้งบางทีรู้ทั้งรู้ แต่ก็ แต่ก็ยังทำอันเนี้ยมันคือกรรมกรรมพาไปจริงๆนะกรรมที่ว่าเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเก่ามาดลจิตดลใจดึงจิตดึงใจให้เขาต้องทำอ่ะ รู้ทั้งรู้แต่ก็ยังทำ พอได้ทำแล้วจะตื่นรู้อีกทีหนึ่งก็คือมันเจอไปแล้ว เมื่อถึงจุดนั้นเราก็ต้องปล่อยวางปล่อยผ่าน แต่อย่างลูกๆหลานๆของเราเนี่ย บอกก็แล้วสอนก็แล้วเตือนก็แล้วไม่ฟังเหมือนขี่รถอะขี่เบาๆขี่ค่อยๆนะอย่าไปอันนั้นอันนี้มันก็เถียงมั่งอะไรมั่ง แต่พอมันขี่ไปแล้วไปชนเปรี้ยงขึ้นมา อันเนี้ยถ้าเป็นลูกของเราอะเราปล่อยได้ไหมเราปล่อยไม่ได้แต่เตือนแล้วก็เตือนไม่ได้ปล่อยก็ปล่อยไม่ได้ พอบาดเจ็บอะไรขึ้นมาก็ไม่พ้นเรา แต่อันนี้อยากให้มองเห็นว่า สำหรับ คนอื่นที่เป็นเพื่อนพี่น้องร่วมโลกของเรา เรา เพียงแค่ ดูอยู่ห่างๆ เราไม่อาจที่จะไปรับรู้หรือว่า อะไร ไปรับรู้เราอาจจะไปรับรู้ไปดูไปชมอะไรของเขาแต่เราเองก็ไม่สามารถที่จะไป ช่วยอะไรเขาได้ตลอดเวลาแล้วเมื่อเขาเกิดอะไรขึ้นมา เราถ้าเราปล่อยผ่านมันก็ไม่ได้จะมาเดือดร้อนอะไรเราไม่เหมือนลูกของเราที่อยู่บ้านเดียวกับเราเนาะ เราก็ปล่อยผ่านไป สาวดอยก็คิดแบบนี้นะอันนี้คือไม่ที่มาพูดมาคุยในคลิปนี้ไม่ได้จะออกมาตำหนิไม่อะไรกับใครเด้อพูดแบบภาพรวมนะคะไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าใครไม่พูดถึงใครเลยอันเนี้ยคือพูดแบบภาพรวมมานั่งจมอยู่ริมห้วยเนี่ย <laughs> มานั่งจมแบบภาพรวมๆพูดให้ฟังว่า อันเนี้ยถ้าเป็นลูกของเราอ่ะเราบอกเราฟังเราเตือนเราด่าแล้วเขาไม่ฟังอย่างเงี้ยพอเกิดอะไรขึ้นมาก็ไม่พ้นเราอันเนี้ยลูกของเรามันก็ยังเป็นกรรมของเราด้วย แต่ถ้าอันไหนที่เป็นสิ่งภายนอกที่ว่าไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานที่ไม่ใช่อยู่บ้านเดียวกับเราอ่ะ เราก็ สาวดอยก็ไม่ไปก้าวก่ายชีวิตของใครจนเกินไปเพราะว่า เท่าที่เราจะปรารถนาดีหรือว่าติเตือนให้คำแนะนำใครเขาได้ก็แล้วแต่บุญกรรมของเขาอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่สาวดอยช่วยเขาได้มากที่สุดก็ยังคงแค่ช่วยให้กำลังใจ ไม่ว่าจะใครทั้งนั้นนะคะเป็นกำลังใจโดยใช้คำพูดหรือใดๆช่วยพูดปลอบใจให้ รู้สึกดีทางใจพูดอะไรก็ได้ที่มันดีต่อใจ ให้อะไรก็ได้ที่มันดีต่อใจสาวดอยทำได้แค่นี้นะคะ มันไม่เหมือนคนในครอบครัวของเราหรือว่าตัวเราเองอันเนี้ยถ้า อย่างลูกของเราเนี่ยถ้าลูกของเราเจอเต็มๆอ่ะบอกไม่ฟังอะไรไม่ฟังสุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นมาก็ไม่พ้นเราอันนี้มันอีกประเด็นหนึ่ง ก็ในมุมของโลกโลกก็แยกไป ทำไมสาวดอยถึงคิดแบบนี้เพราะว่า สาวดอยเข้าใจทุกคนว่าอย่างนั้นเถอะ ทุกคนมันมีความคิดต่าง ทำไมถึงมีความคิดต่าง เพราะว่าทุกคนมีบุญและบาปต่างกัน บางคนอาจจะมีบาปหนัก บางคนก็มีบุญเยอะ มันต่างกันไป แล้วแต่ว่าแต่ละวาระอะไรมันจะมาให้ผลเนาะ สำหรับสาวดอยก็สาวดอยมองอย่างนี้ แต่ก็เคารพสิทธิของกันและกันทุกคน นั่นแหละคือเป็นสิ่งที่ถูกต้องในมุมมองสาวดอยนะ เคารพสิทธิของกันและกัน กรรมของใครก็ของมัน เพราะว่าไม่มีใครตัดเวรตัดกรรมให้ใครได้ แต่ถ้าเราเคารพสิทธิของกันและกัน รักตัวเองเป็น เราก็จะเย็นใจนะคะ สำหรับคลิปนี้หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่สาวดอยพูดผิดพลาดพลั้งไป ก็กราบขอขมากรรม ขออโหสิกรรมทุกกรณียกรรมกับทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะคะ อโหสิ อโหสิ อโหสิค่ะ แล้วสิ่งใดหากเป็นสิ่งที่ดี เป็นบุญเป็นกุศล เป็นประโยชน์ต่อโลกต่อสังคมบ้างในคลิปนี้ สาวดอยก็ขอน้อมอุทิศกุศลผลบุญนั้นให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ให้เขาเหล่านั้นได้มีส่วนร่วมในอานิสงส์ผลบุญกับพวกเราโดยทั่วกันไปจนตลอดกาลนานเทอญ โส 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 ศีลเสมอแล้วเจอกันใหม่นะคะ อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนค่ะ